สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ และก็การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support แชร์เรื่องราวประสบการณ์ความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจเลยนะคะ รับไว้เป็นพลังงานอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันเนาะ เพราะว่าพลังงานไม่ตรงกับ ทุกๆคนได้เลยนะคะ แต่ก็จะต้องมีตรงกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะของชีวิต ในแต่ละท่านนะคะ ไม่เหมือนกันอาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะยังไม่เกิดหรือว่าอีกข้างหน้ากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นรับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่า คำพูดที่เขาอยากจะ อยากพูดกับคุณมากที่สุดนะคะ คืออะไร คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุด สามน้องหูกระต่ายสามสี ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ น้องหูกระต่ายที่หนึ่งนะคะ สีเหลืองนะคะ มัสตาร์ดนะคะ เรามาดูซิว่า คำพูด ที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดนะคะ คืออะไร เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ อืม ออกมาหลายใบนะคะ เป็นปึกเลยขอใหม่นะคะ คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดค่ะ คนกองที่หนึ่ง เจ็ดเหรียญ ราชาดาบ สามดาบ The Sun โอ้ว้าว เด็กถือเหรียญค่ะ ขออภัยเด็กถือถ้วย ขออีกหนึ่งใบสิ แปดไม้เท้านะคะ อืม ตัวตนของเขาเป็นราชาดาบธาตุลม นะคะ เขาเป็นคนที่มีเหตุผลสูงนะคะ อย่างที่รู้กันว่าคนคนนี้ดูเท่ดูดีมีเสน่ห์ดู friendly ดูนิ่ง ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีเหตุผลมากๆนะคะ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง ข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีค่ะ แล้วก็ตัดสินใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้เฉียบคมฉับไว ตัดคือตัดจบคือจบมีความหนักแน่นมั่นคงในตัวตนของตัวเอง หรือว่าอาจจะดูดุด้วยเพราะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ ถ้าเขาจะจีบคุณ ถ้าเขาจะเข้าหาคุณ เขาก็ต้องคิดอะไรทบทวนมากมาย ทั้งคำพูดทั้งการกระทำ หรือถ้าจะเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะต้องคิดแล้วว่าคุณกับเขาไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้ โดยเหตุและผลโดยความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้มีอารมณ์แบบเหมือนกับว่าเออทำให้โรแมนติกอะไรขนาดนั้น คือเหมือนกับว่าอาจจะดูดูตรงๆ ดูนิ่งๆ ดูมีเหตุผลมากๆนะคะ ก็จะไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ เจ็ดเหรียญคือการคิดนั่นเอง เขากำลังรอนะคะ รอต่างๆให้มันเดิน เหมือนกับว่ากำลังคิดประมวลผล เอ๊ะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สามดาบคือความวิตกกังวลนะคะ อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ความวิตกกังวล ความเสียใจ ความเจ็บปวด เขาอาจจะทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณร้องไห้ ทำให้คุณเสียใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นในความสัมพันธ์ การกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าการที่จะขยับนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ การได้มีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ คือเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวทันสมัย อาจจะดูอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือถ้าอายุมากกว่าก็ยังอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ และเป็นคนที่รักธรรมชาติรักอิสระนะคะ เป็นคนขี้เล่นน่ารักในบางครั้ง คือมีโมเมนต์ของคนที่มีศิลปะหรือว่าอาร์ตหรือว่ามีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นแปดไม้เท้าที่รวดเร็วดั่งพายุดั่งอะไรที่มันกระทันหันมากๆ และ The Sun นะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ การเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจให้อย่างกระจ่างนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อ คือรอโอกาสที่จะได้เข้ามาคุยและเคลียร์กับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขารอคอยอยู่นะ และเขาก็คิดอยู่ด้วยว่าเขาจะมีโอกาสได้เข้าหาคุณเมื่อไหร่นะคะ เขาจะเริ่มต้นพูดคุยเคลียร์กับคุณให้อย่างกระจ่างและเข้าใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ดี คนคนนี้จะส่งข้อความมาหาคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คนกล่องที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาขอ wording นะคะ สักสองใบคำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณ เขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณ และก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะคะ เขารอโอกาสอยู่นะคะ I wonder if you are happy without me เขากำลังสงสัยว่าถ้าคุณ ถ้าคุณมีความสุขปราศจากฉัน คุณจะมีความสุขไหมถ้าคุณไม่มีฉัน หรือว่าเขากำลังสงสัยว่าถ้า ถ้าคุณมีความสุขหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงนะคะ แหมนะคะ I hope that you you can forgive me one day ฉันหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาสักครั้ง นั่นคือการขอโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุย เคลียร์เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาหวัง สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณมากที่สุดนะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้ กับคำพูด ของเขาที่อยากพูดกับคุณมากที่สุด ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ หูกระต่ายสีฟ้านะคะ มาดูซิว่าคำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดค่ะ คนกองที่สอง เรามาดูซิ ขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่สอง คำพูดที่เขาอยากพูดกับคนกองที่สองมากที่สุดค่ะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ ธาตุลมราชาดาบนะคะ เดี๋ยวนะคะ ออกมาเยอะเกินไป หนึ่งเหรียญ คำพูดที่เขาอยากพูดกับคนกองที่สองมากที่สุด เขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ นิ่ง ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลนะคะ หนักแน่นมั่นคง ตัดคือตัดจบคือจบ ปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ มีความ friendly ดูดี มีเสน่ห์ดูเท่นะคะ ดู ดูแบบ เป็นคนชัดเจนนะคะ แล้วก็จะทำอะไรนี่คือแบบว่าต้องคิดให้ดี ต้องวางแผนมาแล้วนะคะ คิดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว หนึ่งเหรียญคือการขอโอกาส นะคะ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ขอโทษ ขอพูดคุย เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ เอ่อ อีกครั้ง พูดคุยกันอย่างกระจ่างชัดเจนและเข้าใจ เหมือนกับว่าคุณกับเขามีเรื่องมีราวทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ว้าว สี่ไม้เท้าขึ้นเลยนะคะ ว้าว มันเป็นเรื่องราวของ The Tower แล้วก็สองดาบนะคะ มันมีความรู้สึกพลังงานของการที่จะเข้ามาให้ความยุติธรรมระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปได้ การเข้ามาประนีประนอมพูดคุยกันนะคะ ขอโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ การ offer การดูแล การให้ของขวัญ หรือว่าอยากที่จะได้โอกาสที่จะทำให้คุณกับเขาได้เดินหน้าไปสู่การแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือว่าการขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่เหมือนกับว่าอยากที่จะทำโอกาสเนี้ยอยากที่จะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะให้มันเกิดขึ้นจริงๆ เป็นรูปธรรมจริงๆ ไม่ใช่นามธรรมอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้ ได้นิ่งอยู่ตอนนี้ ได้คิด ได้ทบทวนอะไรต่างๆมากมาย เขากำลังคิดและกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้พูดคุยกันหรือว่า ได้ คุยและเคลียร์กันนะคะ เพราะว่าขึ้นสี่ไม้เท้าที่มีแต่ความสุขกำลังจะเกิดขึ้น แต่อาจจะมีเรื่องราวหรือว่าประเด็นอะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องใช้เวลายืดไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่คิดและวางแผนในอนาคต เขาคิดอนาคตไว้ระดับถึงสี่ไม้เท้าเลยทีเดียว การเฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆในในความสุขความสัมพันธ์กับคุณ การเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ที่ถึงขั้นแต่งงานนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า นิ่งไปนะคะ จบไปก็ได้ เขายังคงต้องการที่จะ เข้ามา ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ นะคะ กำลังคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงดีนะนะคะ เหมือนกับว่าคิดว่าจะทำยังไงดีที่จะมีโอกาสได้เข้าหาคุณ จะมีโอกาสได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนกองที่สอง นี่คือคำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดนะคะ อยากได้โอกาสเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานนะคะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง หรือคุณจะโอเคหรือไม่โอเค เพราะสุดท้ายแล้วการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณเองว่าคุณจะพูดว่าอย่างไรนะคะ จะ say yes หรือว่าจะ say no เพราะมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรอะที่ต้องคุยต้องปรับความเข้าใจกันก่อน เพราะมันมีเรื่องความคิดมากความกลัวอยู่ตรงนี้ แต่แน่นอนด้วยความที่ว่าเขามีเหตุผลชัดเจนนะคะ เขาก็จะทำ สิ่งสิ่งนั้นให้ได้ อันนี้ขึ้นอยู่แล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ หนึ่งเหรียญ การ ขอของเขานั่นเอง I know นะคะ exactly what I want doing นะคะ เขารู้ จริงๆเขารู้ว่าเขาต้องการที่จะทำอะไร แสดงว่าเขารู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นนักคิดนะคะ เป็นนักคิดนักวางแผน เป็นคนที่มีเหตุผลสูงมากๆเลยนะคะ I couldn't let you get close to me นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะทำให้คุณนะคะ ได้อยู่ใกล้เขานะตอนนี้นะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือคำพูดนะคะ ที่เขาอยากพูด อยากพูดกับคุณมากที่สุดนะคะ แหมรถมาเสียงดังเชียวนะคะ ทุกคน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างไปต่อได้ไม่ได้ วันเวลาจะบอกคุณนะคะ อะไรที่ใช่เดี๋ยวเขาจะเข้ามาขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะตกลงเลือกและตัดสินใจยังไงนะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซินะคะว่า คืออะไรนะคะ ขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอตสื่อสารถึงคนกองที่สามค่ะ The Fool นะคะ หนึ่งไม้เท้า The High Priestess สองดาบ The Tower สิบดาบ ทำไมต้องเป็นสิบดาบ เจ็ดเหรียญนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขารอคอยการเป็นอิสระได้เดินทางมาพบเจอกับคุณ หรือว่าเขาอยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็น The Fool แล้วก็เป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ การได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การจุดไฟในความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะทำยังไงดีให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ The High Priestess เหมือนกับว่าอะไรที่มันรู้สึกคลุมเครือหรือว่าคาราคาซัง หรือคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มันเป็นพลังงานของเขาอยากที่จะเข้าใกล้คุณ คุณมี เหมือนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณหรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ ลึกลับน่าค้นหาทั้งคู่นะคะ ไม่จะ ไม่สามารถที่จะเดาความคิดหรือว่าความรู้สึกของคุณออกได้เลยนะคะ มันรู้สึกซับซ้อนสับสนในตัวตนของคุณด้วยเช่นกัน เหมือนกับว่าเขาก็เดาไม่ออก เดาไม่ถูก เพราะฉะนั้นขึ้นไปสองดาบของความคิดเยอะคิดมากหรือความลังเลหรือความกำลังตัดสินใจอย่างคิดอย่างการตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะ เพราะมันมีเรื่องราวที่มันต้องนิ่งต้องจบกันไปอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มีการตัดจบกันออกมาเดินทางกันออกมานะคะ หันหลังกันออกมาบล็อกกันไป เจ็ดเหรียญคือการคำนวณการคิดว่าเรื่องราวความสัมพันธ์มันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเป็นไปได้ไหม เหมือนกับว่าถ้าเกิดได้จุดความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกอ่ะ มันจะเป็นไปอย่างไร มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถเมื่อสักครู่นะคะ จากการประมวลผลนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกคือเจ็ดเหรียญ คือเขาก็ต้องประเมินว่าเขากำลังคิดว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรา เราได้มีประเด็นกัน เราได้คุยกัน หรือว่าจบไป หรือคุณตัดจบไป เขายังไม่อยากจบนะ นะคะ ถ้าเขาได้กลับมาพบเจอกับคุณอีก แล้วทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์มันเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นยังไง ผลมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาความรู้สึกของคุณออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น passion ของฝ่ายความรู้สึกที่ต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากทำอะไรที่มัน เอ่อ มันมีความสุขอีกครั้ง เริ่มใหม่อีกครั้งนะคะ คนกองที่สาม นี่คือคำพูดที่เขาอยากพูด มากที่สุดนะคะ จะมีโอกาสไหมที่จะได้ เข้ามาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่ง I wish นะคะ I had treated you better นะคะ ฉัน ฉันหวังว่าฉันจะ ดูแลคุณให้ ดีขึ้นหรือดีกว่าเดิมนะคะ คืออยากที่จะกลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็นที่เคยทำไว้ I hide behind material things นะคะ ประมาณว่าฉันซ่อน เอ่อ ฉันซ่อนตัวอยู่ <laughs> กับอะไรบางอย่างนะคะ กับสิ่งสิ่งหนึ่ง กับสิ่งของสิ่งหนึ่ง หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนกับว่าแอบดูอยู่นะ แอบส่องคุณอยู่นะ หรือว่าเหมือนกับ แอบเฝ้าหวังเฝ้ามองนะคะ หรือแบบ หลบอยู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้คือหลบอยู่แอบอยู่นะคะ กลัวเหลือเกิน กลัวแล้วก็คิดมากเหลือเกินนะคะ จะทำยังไงดี ไม่อยากจบในเรื่องความสัมพันธ์ จะทำดี จะทำยังไงดีให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ ได้แต่แอบเก็บเงียบ แอบเก็บไว้ก่อน ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆคิดว่าจะทำยังไง จะมีโอกาสไหมนะคะ ผลออกมามันจะเป็นยังไง ถ้าเราทำ ถ้าทำแบบนี้ เพราะฉะนั้น คำพูดของเขานะคะ คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุด อยากที่จะเริ่มต้นกับในความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อยากจุดความสัมพันธ์นั้นขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าอะไรก็ตามก่อนอันนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจเศร้า หรือว่าเป็นกังวล หรือว่าคุณต้องเดินออกจากเขามา หรืออะไรก็ตาม หรือว่าต่างคนต่างเดินไป ก็อยากทำให้ให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้นะ คนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ต้องขออภัยกับเสียงรถนะคะ ที่ดังมากๆค่ำคืนนี้เนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ